ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ Review ครับ โอเค วันนี้เราอยู่กับตัวนี้ครับ BFT-S-SS01 นะครับผม Lost World Lost World นะครับผม มาดูข้างหลังครับว่ามีอะไรบ้าง จะบอกว่า เอ้ย มี Dragon World 49 ใบ Lost World 33 ใบนะครับผม โอเค เรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ผมย้ำก่อนนะว่าผมแกะดูแล้วรอบหนึ่ง เอ้ย อธิบายก่อนสาเหตุที่กล่องเป็นงี้ ดูนี่นะ กล่องไซส์แค่นี้ แล้วก็เจ็ดผมเท่านี้ มันยัดลงไปดู ทางร้านยัดลงไปให้ผมนะ โอเค มาดูข้างในกันเลยครับ เรื่องบทเรื่องกล่องได้ละ ขอแกะก่อน แกะ โอ้ย โอเคครับ ต้องอย่างนะ ทุกคน โอ้ย เสียงเด็กมาละ สักครู่เด้อทุกคนเด้อ ขอแกะตรงนี้ก่อน ลืมไปว่าผมเพิ่งซิลไป เอา Dragon World ก่อนแล้วกันเนาะ เอาปืนที่เป็น Dragon World ก่อน ผมแยก World ไว้ละ มาแรก Flag Dragon World ผ่านไป ตัวต่อมาผมไม่ได้เรียงไซส์นะ ไซส์3ก่อนแล้วกันเนาะ ไซส์3เป็นไอ้นี่ครับ มังกรมิติ ER มัสเกีย ER มัสเกีย ให้มา4ใบนะครับผม โอเค ผ่านไป ตัวต่อมาเป็น R Mostro เป็นเผ่าเดียวกันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่อ่านชื่อหน้า ตัวต่อมาเป็น R Priston อันนี้ให้มา3ใบนะครับผม มิทรัลให้มา3ใบ ตัวต่อมาเป็น ใบเดีย อันนี้3ใบ เอ้ย4ใบครับ ให้มา4ใบ ผมจะไปเร็วๆนะ ไม่ใช่ ไม่ลีลาละ ตัวต่อมาเป็น พรีมาด้า อันนี้ให้มา เยอะๆอยู่ โอเคอยู่4ใบ อันนี้ให้มา4ใบนะครับทุกคน ตัวต่อมา โอเล็กซี่ 3ใบ ตัวต่อมาเป็น S C S Himo อันนี้ให้มา4ใบเหมือนกันครับใช้0 monster ก็จะหมดแค่นี้ครับโอเค ไม่ตกเฟรมทุกทีตกเฟรม monster หมดแค่นี้ครับ อันนี้คือ flag นะ แยกไว้ก่อน ลงมาเป็น item ละ item ให้ ปืน จิตมิติ ราเคีย นะครับ อันนี้ก็ให้มา4ใบ มาเป็น ลาโกแทร็ป2ใบแม่งติดจากพัดด้วยเอ้ยติดหรือเปล่าไม่รู้อ่านก่อน ลงไม่ติดไม่ติดจากพัด มาเป็น Loss of D อันนี้ให้มา2ใบครับ Loss of D แล้วก็ตัวต่อมาเป็น Dragonic Charge Plus อันนี้2เอ้ยใบนี้กับ ใบต่อไปผมจะ ดึงออกมาจาก Lost นะครับฝั่ง Lost แล้วมาเป็น คลื่นมังกร มัน ฟ้าคำรน2ใบอันนี้ติดจากพระสายฟ้าเอาไปติดจากพระสายฟ้าได้ ตัวต่อมาเป็น D Red Dragon 2ใบ ต่อมาเป็นของสามัญละ Dragon Shield โล่ฟ้าโล่แห่งมังกรฟ้านะครับ4ใบ แล้วก็ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวอีก4ใบนะครับผมโอเค ของฝั่ง Dragon World หมดละเดี๋ยวไปต่อฝั่ง Lost World กันเลยนะครับ มาต่อที่ กองของ Lost World กันเลยนะครับมันเริ่มตั้งแต่ flag ที่ต้องอยู่ใน deck ของ Dragon World นะ2ใบ ตัวต่อมานะไปตรงนี้กันไม่ได้เห็นชัด ตัวต่อมาเป็น buddy นะครับ buddy ให้เป็น ปลดปล่อยมังกรมาร Vanity ไค Destroyer Destroyer นะ โคตรโหดตัวนี้โอเคให้มา5ใบไฟ1ไม่ไฟ4นะครับ ต่อมาเป็น Vision เวท กา ลูไก อันนี้ให้มา4ใบ นะครับ โอเค ตัวต่อมาเป็น เจ้านี่ อันเน คา ครับ โอ้อ่านแต่ตัวอ่านชื่อโคตรยากเลย นี่นะ โอเคสองใบ สายชาร์จต่อกันที่ ตัวนี้ครับ โซ ลุน โซ เคนโซลุนโซเคน อันนี้ให้มา3ใบเองเหรอ โอเคให้มา3ใบครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟหลังกล่องกันนะครับผมเปิดดูละ ตัวต่อมาเป็น R plus R plus นั่นแหละ อ่านยากตั้งแต่ชื่อ Lost World อ่านยากทุกตัวผมพูดเลยอ่านชื่อยากทุกตัว อะไรประมาณนั้น ขอโทษเด้อ มันไม่เห็นครบทุกตัวเนาะโอเคจบละ ตัวต่อมาเป็น เรียวไก ซาไซ2ใบ ต่อมาเป็นเวทละ โอเค เวทใบแรกให้เป็น Dimension Life Stream 1ใบ ต่อมาเป็น Dimension Revive 2ใบนะครับผม วันนี้ ตัวต่อมาเป็น Dimension Mirror Dimension Mirror อันนี้ให้มา2ใบนะครับผม ไว้นี่ ตัวต่อมาเป็น Dimension Jamming Dimension Jamming 1 ให้มา1ใบเหมือนกัน ตัวต่อมาเป็น Dimension Revive ไม่ใช่ Dimension Revenge ให้มา2ใบนะครับผม ตัวต่อมาเป็น Dimension Shadows Gate อันนี้ให้มา2ใบเหมือนกันครับ ตัวต่อมา เป็น ไอเทมนะครับ ให้ ปืนใหญ่ มารอเวจี Cross Less Maser อันนี้ให้มา2ใบ ต่อมาเป็น Impact นะครับให้เป็น Carnage Destroy Buster อันนี้2ใบ นี่ครับฟอยล์ที่ได้มา จะมีไอ้นี่1ใบไว้ดูนะฟอยล์สากมาฟอยล์สากสวยมาก1ใบ แล้วก็ไอเวทมนต์ตัวนี้อีก1ใบเป็นฟลอยเนาะ ตัวต่อมาเป็น ไอตัวที่มีใบเดียวอ่ะที่อ่านชื่อยากอ่ะ1ใบ โอเคสำหรับเด็กนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ไว้ชมกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ